สวัสดีครับ หมดแล้วสุดท้ายแล้วครับ บทสุดท้ายแล้ว
นะครับใหญ่นะครับงานประจำปีประเพณี บ้านเรานะครับ
Hai con em la.
ถือว่าสีของไทยเพลงของเรา ก็ไม่ธรรมดานะครับก็
Đó tôi kẻ tinh kẻ là.
นี่เยอะแยะ
เรียนเชิญนะครับถ่ายภาพเก็บไว้ที่วัดเยอะกว่า จากเองก็ ไปได้ทั้งวันนะครับทั้งคืนด้วยนะครับจะมีวงหมอลำขวัญใจ นะครับสไตล์ลูกทุ่งหมอลำนะครับไปร่วมงานสนุกสนานแน่นอนปีนี้โอ้โหมองจากด้านหลังไปพี่น้องที่เคารพครับสวยงามจริงๆครับงดงามมากเป็นความยิ่งใหญ่ของงาน กราบไหว้พุทธเจดีย์ใหญ่ไพรบึงของเรานะครับยอมรับเลยว่าปีนี้นะครับหลวงพ่อตัดสินใจถูกมากนะครับประสานช้างเลยวันนี้งานใหญ่มากอ่าอปปรที่รักดูแลด้วย <laughs> นะครับขอบคุณนะยิ่งใหญ่สวยงามครับบันทึกไว้เลยเป็นภาพมหัศจรรย์ของพวกเรานะครับส่งไปให้พี่น้องชาวต่างชาติได้ดูพี่น้องที่ทำงานอยู่ต่างแดนต่างประเทศนะครับนี่คือปีนี้บอกว่า งานกราบไหว้พุทธเจดีย์ใหญ่ไพรบึงของเรานั้นได้จัดอย่างสมศักดิ์ศรีสมเกียรติยศ ขอบคุณท่านสวัสดิพลนะครับวันทองนะครับดูแล ท่านจะอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องเราตลอดเส้นทาง นะครับตลอดเส้นทางนะครับในการขบวนแห่ก็ต้องช่วยเราจากตุ้มบางโอนเย็นตรงเนี่ยนะครับที่เราเราข้างทางก็ต้อง ช่วยเราลงบนที่วัดเกียรติวงเรียบาทแต่เนี่ยหลังจากแห่เสร็จนานเราทำไรนานจบที่ทำไรก็ พุทธเจดีย์ใหญ่ไพรบึงก็ยินดีนะครับยินดีกับพวกเรา
เจอกัน
นะครับอำนวยความสะดวกให้กับทุกท่านสาธุชนทั้งหลาย
คืนนี้นะครับเพื่อนๆหมอลำขวัญใจแฟนกับภาพยนตร์อีกสองจอนะครับอยู่วัด
นะครับที่อยู่รอบสองฝากฝั่ง
เดี๋ยวจะได้ไลฟ์สดไอ้หมอลำให้ดูนะครับ
ที่เราจัดกัน
คืนนี้นะครับเพื่อนๆอันนี้ขบวนแห่ช้างสามเชือกครับ
นะครับเป็นงานช้าง นะครับถือว่างานช้าง ช้างจริงนะครับโชว์เป็น
แห่ช้างธรรมดาสามเชือก
เป็นช้างในพิธีมงคลนะครับในพิธีมหามงคล
สวัสดีวันเสาร์ครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับ
พุทธาภิเษกนะครับพอช้างแล้วก็หายตกตัดนะครับถือว่ายิ่งใหญ่มากนะครับก็ขอบคุณพี่น้องนะครับทุกทุกท่านนะครับทั้งเจ้าที่ตำรวจทั้งสรบ
ขบวนแห่ผ่านไปแล้ว
นะครับทั้งอปปร นะครับโอ้ยิ่งใหญ่สวยงาม นะครับงานบุญประเพณีนะครับ ที่เราได้เห็นหลวงพ่อนะครับของเราได้ขึ้นหลังช้างคู่กับเจ้าคณะตำบลไพรบึงรองเจ้าคณะตำบลไพรบึงก็ได้ขึ้นคู่กับรองเจ้าคณะตำบล
ช้างสามเชือกครับหลวงพ่อขึ้นหลังช้างมา
แล้วก็ท่านนายอำเภอไพรบึงท่านจรัสที่ชมก็ได้ขึ้นช้างคู่กับคุณนายนิชาตรีที่ชม นะครับ
บายบาย
แม่บ้านมหาไทย
บายบายครับเพื่อนสวัสดีครับ
นะครับของเราครับพี่น้อง